ไปอยู่นี่ละ ไอ้พุ่นมันไปยาก ยังแดดร้อง
เอาเดี๋ยวมาพี่
ขึ้นไปนี่ไปขึ้นมาในนี่ละ เออเก็บออกขึ้นนี่มันแดด
เออ เอาเยี่ยมแค่
เออมายังวนเวียนอ้อมหาบกระดอนค้อนกระตาพากันมามากล้นมันมาแท้ตั้งแต่สายสิไปใส่มาหยังเนี่ยเหรอ
โอ้ย พวกผู้ขามาจากเมืองมันเมืองคำท่อง ก่อนอบอุ่นบุญแด เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์อดีตการผ่านพ้นบ่มีแต่บ่ทุกคน
เฮ้ย
ผู้ว่าคนเมืองนี้มีการสร้างบ้านไหม
เดี๋ยวบอกพี่เท่า
มีจิตใจเลื่อมใสว่าสิมา
พี่ลาแม่ น้องพี่ลูกแม่นั่งลงนี้นั่งลงนี้ลูกเออ
คำ คำให้ชุ่มเย็น ว่าสิมาคุณคำ คุณนำลูกหลานลูก บ่ให้ทุกข์ยากฮ้อนมาคุณคำให้เพิ่นเย็น ให้เย็น
โอ้ว่าจังสั้นดอกสิพ่อใหญ่
เออ
คันว่าจังสั้นมาคุณคำให้ชุ่มเย็นว่าติ เออมาจากคนใดอีหยังมานำเนี่ย
โอ้ยได้มาหลายอันหลายแนวเลยอาญาเอ้ยพ่อลูกหลานหามาจะไม่ข้ามเรือผู้ดับเออ ได้ฝนส่องฟ้าฟ้าส่องดาว ได้แห่ลูกท้องมองลูกกลัวความสัวซาบ่มีแล้วมีแต่ดี
โอ้
เขาของเงินทอง เครื่องอยู่ของกินได้มาเบิดส่วนผู้แนวมีดผ้าลาเหล็กได้มาหอดพระเพชรไหลพุ่นละ
โอ้
เออ
เออ
คันจังสั้นก็
มาหลายต้น
ดีตัวฉันพ่อใหญ่คันสิมาคำมาคูนมาจังสี่ก็อยู่ดีมีแห้งสั่นตัว เออ
จ้า
มาคูนคำน้ำ